ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนปรมินวิทยาคมนะคะที่นี่ดูน่ารักนะวิ v intage, v intage. นเทจวินเทจข้างบนข้างบนข้างบนสามตัวออกอะไรไม่อวู่ไร้นหนาอีโนกระจอกเทศนี่ใครคะท่านผอ,อพันรายประกายมาตวาสนาชลาลัยค่ะ ทียบร้อยแม่งมากเลยมาดูหาอะไรฮะกูรับปากกับอีกพวกซองไว้ว<ส>ก็กูอ่ะจะสืบเรื่องของมันให้ได้พ่อมึงเป็นคนนั้นเหรอ อูออ๋หลองอู๋ซ่อมหน้าฝั่ซอยอะค่ะ <c oughs> คืนพรุ่งนี้นะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงฉันมีเพื่อนเป็นหมอผีเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอเวนเวนเวนชีคามิง อย่างเงี้นะคะเพลงฝรั่งก่อนที่มึงจะมาเตือนกูเนี่ยมึงช่วยไปทำให้ยางพาราบ้านมึงราคาดีขึ้นมาก่อนได้ ได้ยังไงเอางี้ละกันเจมึงพูดมาเลยเดี๋ยวกูจัดการเองอิสาเดี๋ยวกูจัดการเองอิสาเดี๋ยวกูจัดการเองมึงเข้าใจมังบอกว่าเดี๋ยวมังจัดการเองมึงจะจัดการกูอิสาน